เย้ กลับเข้าสู่ช่วงที่3ในช่วงเปิดโลกเปิดหูเปิดตา
เปิดโลกเปิดหูเปิดตา
และช่วงเปิดโลกแบบนี้นะคะ ผู้สื่อข่าวจิ๋วของพวกเราเนี่ยปกติผู้สื่อข่าวจิ๋วเนี่ยก็จะพาเราไปเปิดโลกเปิดหูเปิดตาหลายที่มากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วง Happy New Year นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราก็จะนำเทปที่เรียกได้ว่าประทับใจ แล้วก็ตราตรึงใจไม่เคยลืมเลือนนะครับนำมาออกอากาศอีกครั้งครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกครั้งครับ
และเทปประทับใจของเราวันนี้นะคะ จะเป็นความประทับใจของน้องฟรานเซสนั่นเอง ซึ่งน้องฟรานเซสเนี่ยจะประทับใจตอนไหนอะ
หนูประทับใจเทปที่ พี่เพิร์ลเนี่ยพาเราไปตะลุยตลาดต้นไม้ แล้วก็ทำภารกิจของเราได้สำเร็จ หนูชอบเทปนี้มากๆเลย้ค่ะ
โอ ถ้าฟรานเซสปลื้มขนาดนั้นเนี่ย เราไปดูกันเลยไหม
ไปเลยค่ะ
ไปเล
ไปเล
ย ไปเล
ย ไปเลย
ย เปิดโลก
สวัสดีครับพบกับเพิร์ทผู้สื่อข่าวจิ๋วนะครับอยู่ในช่วงเปิดโลกกันแล้วนะครับวันนี้นะคะเพิร์ทจะพาเพื่อนมาเปิดโลกเปิดหูเปิดตากันที่ตลาดต้นไม้รามอินทรานั่นเองนะครับว่าวันนี้นะคะเพิร์ทได้รับภารกิจมาจาก3พิธีกรของเรานั่นก็คือน้องฟรานเซสที่ผู้การแล้วก็แน่นนั่นเองนะคะเพราะวันนี้เนี่ยเพิร์ทจะหาต้นไม้ไปตกแต่งที่สตูดิโอนะนี่เพิร์ทแค่เห็นก็บอกว่าอยากจะไปนอนท่ามกลางต้นไม้แล้ว แต่ว่าไม่ได้เพราะเรามีภารกิจต้องทำเอาเป็นว่าเดี๋ยวเพิร์ทนะคะไปหาซื้อต้นไม้ดีกว่าไปเลย ถ้าใครอยากชวนคุณพ่อคุณแม่ไปเดินเลือกซื้อหาต้นไม้ ก็มาได้เลยที่ตลาดต้นไม้รามอินทราเข้ามาแล้วก็จะเจอกับต้นไม้เยอะแยะมากมายหลากหลายร้าน ที่นี่เนี่ยเขาเปิดทุกวันตั้งแต่เช้าเย็นๆยังไงก็แวะมากันนะครับ ตอนนี้เราก็เจอแล้วแต่ร้านที่มีดอกไม้สวยๆเยอะแยะมากมายเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างโอ้สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่ดอกกุหลาบ เอ๊ะ ไม่ใช่นี่ แก้วแคระ เอ๊ะเราก็ได้แล้วนะคะทั้งหมด3ต้นที่จะมาให้แน่นพี่ผู้การแล้วก็ฟรานเซสนะคะมาต้นนี้สับปะรดสีให้ฟรานเซสอันนี้ไข่มุกให้พี่ผู้การแล้วก็มิ้นท์มาเลยให้แน่นครับ นี่ข้างในก็มีครับไปดูดีกว่าไปเลย นี่นะคะพอหลังจากเดินเข้ามาเมื่อกี้เนี่ยคือเจอต้นไม้สวยๆเยอะแยะเลยนี่เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเราจะเจอต้นไม้ต้นไหนที่เราเอาไปตกแต่งสตูได้บ้างมาเลย ถามพี่เขาเลยดีกว่าสวัสดีครับ พอจะมีต้นไม้แบบไหนที่แบบว่าเขาไม่ชอบแดดแล้วว่าดูแลง่ายๆไหมครับ
ดูแลง่ายๆก็จะเป็นไม้พวกสไตล์อย่างนี้ค่ะเนี่ยพวกแสงเงินแสงทองพวกไอ้พานร่ำรวยกวักมรกตอัญมณีพวกนี้จะเป็นไม้เลี้ยงในบ้านได้
อ๋อก็ไม่ต้องโดนแดดมากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ต้องให้น้ำเยอะ อาทิตย์หนึ่งรดน้ำแค่ครั้งสองครั้งอะไรประมาณนี้ก็พอ
อาทิตย์ละครั้งสองครั้งเองอะ
เลี้ยงง่ายเป็นไม้มงคลด้วย
ตอนนี้นะคะเพิร์ทก็เห็นต้นไม้สวยๆไปเยอะเลยแต่ว่าโจทย์ที่เพิร์ทได้รับมานะครับก็คือเพิร์ทเนี่ยต้องตามหาต้นไม้ที่ชื่อเป็นมงคลดูแลง่ายแล้วก็ไม่ต้องโดนแดดครับพอจะมีต้นไหนแบบแนะนำเพิร์ทได้บ้างครับ
เดี๋ยวเดินอ้อมไปฝั่งโน้นก็ได้เดี๋ยวพาไปดู
โอเคครับ
มันก็จะมีอยู่สไตล์พวกเนี้ยแต่ว่ามันมีอยู่หลายอย่างเนาะมันก็จะมีเป็นพวกเนี่ยอัญมณี
อุ้ย
แสงเงินแสงทอง
แสงเงินแสงทอง
อันใบสีชมพูนั้นพาร่ำรวย
ตัวนี้อ่ะพานร่ำรวย
แล้วก็ตัวขาวๆเนี่ยเศรษฐีรับทรัพย์ แล้วก็เฮงๆแล้วก็กวักมรกตพวกนี้เราเลี้ยงในบ้านเลี้ยงในห้องแอร์ได้
ตอนนี้นะคะเพิร์ทก็ได้ต้นที่เพิร์ทสะดุดใจแล้วนี่ต้นนี้นี่ชื่อว่าอัญมณีใช่ไหมครับอุตส่าโอเคครับแล้วชื่อเขามีความหมายยังไงบ้างครับ
ความหมายของเขามันก็แล้วแต่เราเข้าใจมันก็เป็นหลายอย่างอะเกี่ยวกับเงินกับทองอะไรเนี่ยความสวยงามอะไรพวกเนี้ยมันก็แล้วแต่เป็นสิริมงคลแก่เราส่วนมากก็ดีกับพวกค้าขายอะไรพวกเนี้ยจะดี
ครับแล้วเรามีวิธีการดูแลยังไงครับ
ดูแลก็คืออยู่ในที่ร่มๆไม่ต้องให้น้ำเยอะอาทิตย์หนึ่งให้น้ำแค่ครั้งสองครั้งพอ
ครั้งถึงสองครั้งโอเคครับ
ถ้าอยากให้ใบเขามันๆก็ฉีดพวกสเปรย์ใบมันได้
ตอนนี้ภารกิจของเราก็ได้ไปแล้วต้นไม้ทั้งหมด3ต้นเอาไปฝากเพื่อนๆที่สตูดิโอแล้วก็ต้นไม้ ที่เป็นมงคลแต่ว่าเป็นไม้ใบใช่ไหมทีนี้เราเหลืออีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือไม้ดอกที่ไม่ต้องโดนแดดไม่ชอบน้ำดูแลง่ายแล้วก็เป็นมงคล ดูซิว่าเราจะหาเจอไหม ไปดูกันดีกว่า ดอกทานตะวันอุ้ยอันเบลเลอร์เลย เรามาเจอร้านที่คิดว่าน่าจะมีไม้ดอกสวยๆแล้ว สวัสดีครับ
ครับ
ที่นี่พอจะมีแบบไม้ดอกที่ไม่ต้องโดนแดดมาก ดูแลง่ายแล้วก็เป็นมงคลไหมครับ
มีก็มีอยู่ครับเหลืออยู่ต้นเดียวเลยนี่ ไทคาเมนเนี่ยครับไม้ในร่มอะครับมันออกดอกได้มันก็มีหลายสีมีสีขาวสีชมพูสีแดง
อันนี้สีชมพูใช่ไหมครับ
ใช่
เขาดูแลง่ายไหมฮะ
ก็เป็นไม้เมืองหนาวอะครับพูดง่ายๆแต่ก็ทำในประเทศไทยนี่แหละแต่ก็คือไม้พันธุ์หนาวคือเรามาขายก็ช่วงเฉพาะออกดอกเท่านั้นแต่ว่าหมดดอกไปก็จะออกดอกยากหน่อยดูแลคือการออกดอกจะยากแต่ว่ารดน้ำอะไรก็ง่ายอยู่ก็วันละครั้ง
อ๋อ อ๋อครับ เอาโอเคงั้นเอาต้นนี้คาเมนไรเดอร์ <gasps> ใส่คาเมนครับเอาต้นนี้โอเคครับ
เดี๋ยวใส่ถุงให้ครับ
ครับ เอ๊ครบแล้วกลับบ้าน แล้ววันนี้นะคะภารกิจของเบิร์ดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือเอาต้นไม้3ต้นไปฝากแน่นพี่กันแล้วก็น้องฟานเซนนะคะก็คือไข่มุก สับปะรดสีแล้วก็มิ้นท์มาเลเซีย ตัวนี้แล้วก็พืชมงคลอีก2ต้นนั่นก็คือไส้คาเมนแล้วก็อัญมณีนั่นเองภารกิจของเพิร์ทก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของเพิร์ทผู้สื่อข่าวจิ๋วแล้วนะครับกลับมาเจอกับเพิร์ทได้ใหม่ในช่วงเปิดโลกเปิดหูเปิดตานะครับคราวหน้าในเพิร์ทจะพาเพื่อนเปิดโลกเปิดหูเปิดตาที่ไหนต้องติดตามชมกันนะครับแต่รับรองว่าเด็ดไม่แพ้ที่นี่แน่นอนวันนี้หมดเวลาของเพิร์ทแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ยิ่งดูยิ่งประทับใจที่พี่เพิร์ททำภารกิจของเราได้สำเร็จ แล้วก็ยังนำต้นไม้ที่
น่ารัก
น่ารัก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 สวยๆมาฝากของเราด้วยค่ะ
และอย่าลืมติดตามกันนะคะ ว่าพรุ่งนี้เนี่ยความประทับใจเนี่ยจะเป็นของใคร แล้วจะเด็ดขนาดไหน อย่าลืมดูเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ความสนุกของพวกเราทั้ง 3 คนก็หมดลงแล้วนะครับ แต่เรื่องราวดียังไม่หมดไปครับเจอกับพวกเราทั้ง 3 คนได้ใหม่ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาเดิมเวลาดีๆ แบบนี้เที่ยงถึงเที่ยงครึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ ติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเราทั้ง 3 คนด้วยนะคะ
หรือเพื่อนๆ อยากจะมาร่วมแชร์ประสบการณ์แชร์ข่าวสารต่างๆ ได้ในช่องทางที่ขึ้นอยู่นี้เลยค่ะ
นี่เลยครับ
ทางนี้เลยค่ะ
และสำหรับตอนนี้นะครับก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ กลับมาเจอกับพวกเราทั้ง 3 คนได้ใหม่ในรายการ
ลูกโลกโลกของลูก
ลูกโลกโลกของลูกโลกสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.